สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพฤษภสิงห์ นะคะ แล้วก็ลัคนาตุลพิจิกธนูนะคะ 5 ราศีด้วยกันค่ะนะที่มาดูคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายนะคลิปนี้จะเป็นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะโดยการ พูดถึงเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยด้วยครึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งส้มก็จะทำนายด้วยไพ่ยิปซีนะคะเพื่อที่จะตอกย้ำว่ามีอะไรที่ดีหรือว่ามีอะไรที่เป็นข้อควรระวังบ้างค่ะสำหรับในช่วงที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายเข้ามาในเรือนชะตาของ ลัคนากุมราศีกุมนะคะแล้วก็จะมีอิทธิพลอย่างไรบ้างนะคะต่อ5ราศีนี้ด้วยกันนะส้มก็จะค่อยๆไล่เรียงไปนะคะแล้วก็มีตำแหน่งเข้ามาเป็นอุจจาวิลาสด้วยนะคะในการทำนายครั้งนี้ส้มทำนาย รวมนะพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้เนี่ยอะไรดีๆดึงดูดไปค่ะอะไรที่คุณคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นข้อควรระวังป้องกันไว้ก่อนไม่เสียหายค่ะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่ถ้าเกิดต้องการคำทำนายนะคะเพื่อที่จะไปตัดสินใจในเรื่องงานธุรกิจนะคะหรือเงินจำนวนมากๆต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะเพราะว่าพื้นดวงอย่างที่บอกไปพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็การทำนายนะคะจะให้ผลนับตั้งแต่วันที่1 เมษาไปจนถึง30 เมษาก็ประมาณ1เดือนนะที่ดาวศุกร์นะคะจะอยู่ในตำแหน่งนี้โอเคค่ะเริ่มเลยก็แล้วกันนะก่อนนี้นะคะส้มจะบอกว่าก่อนที่จะไปทำนายจะบอกว่ามีเรื่องของโชคลาภให้ด้วยนะคะแหล่งโชคลาภที่ดาวศุกร์มีอิทธิพลนะเป็นเรื่องดีๆคนดีๆที่จะเข้ามาอุปถัมภ์หรือโชคลาภส้มก็จะให้ด้วยนะคะแต่ว่าในเรื่องเลขนำโชคเนี่ยจะให้คุณไปดูในคลิปการเด่นเลขนำโชคซึ่งของเดือนเมษาส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะสามารถคลิกเข้าไปใน playlist ก็จะเจอ12ราศีเลยสามารถเข้าไปค้นดูได้เลยค่ะโอเคดาวศุกร์เข้ามาเป็นอุจจาวิลาสอุจจาวิลาสคืออะไร บางคนงงอุจจาวิลาสคืออะไรนะคะอุจจาวิลาสนะคะคือดาวที่ให้คุณกว้างให้คุณดีนะแต่ จะเป็นการที่จะก่อนที่จะไปถึงความเป็นมหาอุดอะ คือ เนี่ยอีกก้าวหนึ่งอ่ะเขาจะเข้าไปสู่ความเป็นมหาอุดคือให้คุณสูงสุด ความเป็นมหาอุดเนี่ยคือเกียรติยศศักดิ์ศรีเงินทองอะไรเงี้ยคือมันแบบสูงสุดแล้วอะค่ะนะแต่ว่าความเป็นอุจจาวิลาสเนี่ยก็คือให้คุณเช่นกันแต่จะให้คุณประมาณครึ่งหนึ่งนะของความเป็นมหาอุดซึ่งก็ถือว่าให้คุณที่ดีละค่ะนะต้องรับไปละเรื่องดีๆนะสำหรับ อย่างที่บอกไปว่าอยู่ในตำแหน่งเนี้ยประมาณ1เดือนด้วยกันเนาะนะคะ1เดือนด้วยกันเดี๋ยวมาดูนะคะว่าในแต่ละราศีเนี่ยเขาจะไปอยู่ในตำแหน่งใดกันบ้างนะคะเริ่มกันที่ชาว พฤษภนะชาวพฤษภเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะเลย อยู่ในเรือนการงานนะอยู่ในเรือนการงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ส้มคิดว่าในเรื่องงานมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะเนื่องจากพอดาวศุกร์เข้ามาในเรือนการงานเสน่ห์จะทำให้ได้งาน แน่นอนเลยผู้หลักผู้ใหญ่จะชอบนะเสน่ห์ทำให้ได้งานนะคะนะแล้วก็ สำหรับชาว ลัคนาสิงห์นะคะลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะคะจะอยู่ในเรือนปัตตนิหรือว่าคู่ครอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนนะคะนะระหว่างคู่ครองหรือใครที่มีการร่วมหุ้นร่วมทุนหรือทำอะไรกับคู่ครองมาอยู่แล้วอะค่ะนะก็จะได้ผลกำไรในช่วงนี้เลยจะได้ต่อเนื่องอะแล้วก็ได้ดีด้วยนะคือในบางคนก็อาจจะมีการแต่งงานนะมีการแบบ ก่อร่างสร้างตัวแล้วก็เริ่มที่จะมั่นหมายแต่งงานกันนะมีแน่นอนเลยงานเนี้ยนะสำหรับโดยเฉพาะชาวสิงห์นะคะคือมันมีความมั่นคงมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณวันที่7ที่8เนี่ยอังคารก็จะเข้ามารวมกับดาวศุกร์ซึ่งเขาเป็นคู่มิตรกันเขาเป็นคู่มิตรคู่สมพงษ์เพราะฉะนั้นพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะในเรื่องของความรักการที่อยู่ด้วยกันแล้วก่อร่างสร้างตัวเนี่ยมันยิ่งแน่นแฟ้นนะมันยิ่งดีมากๆเลยนะคะเอามาดูกันที่ ลัคนาตุลนะคะลัคนาตุลราศีตุลนะคะก็จะอยู่ ในเรือน ปุตตะนะ นะคะอยู่ในเรือนปุตตะค่ะมีเกณฑ์นะคะที่จะตั้งครรภ์ นะมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะในเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่ งานเสริม มีคนบริวารหรือเป็นคนที่ทำธุรกิจร่วมกันนี่แหละมาจ้างงานเห็นเสน่ห์ของคุณนะซึ่งดาวประจำตัวของดาว ชาวตุลนะก็คือดาวศุกร์อยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ เป็นเรื่องดีๆที่เข้ามานะอยู่ในเรือน ปุตตะเลยนะคะอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัวก็ได้นะคะได้ รถได้บ้านใหม่อะไรประมาณนี้ได้ของใหม่ นะได้การเขาเรียกว่าได้ของขวัญอะไรประมาณนี้ก็ได้ทำให้รู้สึกชื่นใจบางคนเป็นตำแหน่งใหม่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอ็นดูนะเขาชอบเขารู้สึกว่าเราทำงานให้เขาดีนะเล็งเห็นถึงเสน่ห์อะไรของเราตรงนี้นะคะนะหรือว่าความตั้งใจของเราเนาะแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับเรานะคะในสำหรับ ชาวสิงห์พูดไปแล้วเนาะชาวพิจิกนะคะมาต่อกันที่ชาวพิจิกนะคะชาวพิจิกเนี่ยจะอยู่ในเรือน พันธุค่ะ นะชาวพิจิกอยู่ในเรือนพันธุ แล้วก็ จะให้ผลดีนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ เงินที่ได้จากในครอบครัว นะคือในบางคนเนี่ยส้มก็ต้องบอกว่า อาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวเล็กน้อยเนื่องจากว่า ดาวเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนวินาศแล้วมาอยู่ในเรือนพันธุพันธุก็คือเผ่าพงพี่น้องนะก็อาจจะมีในเรื่องของจุกจิกพี่น้องมาขอหยิบยืมเงินอะไรอย่างนี้นะคะแต่ส้มก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเก็บตัวได้ดีนะคะคือในบางคนเนี่ยอาจจะมีการทำธุรกิจนะคะกับ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้เงินตรงนี้มานะหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะคะที่กลับเข้ามาแล้วก็มาดีลงานดีลธุรกิจก็ได้ประมาณนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ดาวศุกร์ให้คุณถึงแม้ว่า เขาจะมาจากเรือนวินาศก็ตามแต่จะให้ผลเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบอุ๊ย อะไรมากมายแบบไม่ได้น่ากลัวมากมายขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเขาเป็นดาวที่ให้คุณอยู่แล้วถ้าจะให้ผลเสียก็เรื่องจุกจิกนิดหน่อยต้องบอกแบบนั้นนะคะส่วนใหญ่จะให้คุณมากกว่า ประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ ชาวธนูนะคะชาวธนูเนี่ยจะอยู่ในเรือนสหัชชะเพื่อนฝูงนะคะเพื่อนฝูงก็จะมาแบบอาจจะช่วยหางานให้มีงานตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะจะช่วยในเรื่องของธุรกิจนะเพื่อนฝูงก็จะแบบเข้าหานะคะมีงานมาให้อะไรอย่างงี้นะใครที่กำลังหางานหาธุรกิจหรือคำปรึกษาก็จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคำปรึกษานะคะจากเพื่อนฝูงพี่น้องส้มจะต้องบอกว่า สำหรับ5ราศีนี้นะคะจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของ คนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมจะโดดเด่นอันนี้คือโดดเด่นเลยนะในเรื่องเมตตามหานิยมจะมาก่อนเรื่องเงิน <laughs> จะมาก่อนเรื่องเงินนะไม่ใช่ว่าเงินไม่ได้เงินก็ได้แต่จะโดดเด่นเรื่องเสน่ห์ตรงนี้ความรักใคร่คนเข้ามาแล้วรู้สึกอยากเข้ามา หาเราจังอะไรประมาณนี้ นะคะเขาอยากติดต่อสื่อสารอยากพูดคุยเนื่องจากว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเข้าหาง่ายคุณเป็นคนน่ารักอะอยากทำงานด้วยจะเป็นอารมณ์นี้นะคะแล้วก็เพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยเวลาที่คุณอยากได้คำปรึกษาเขาก็จะมาช่วยเหลือคุณเด่นในเรื่องของคนดีๆที่จะมีเยอะมากกว่าเดิมนะคะในช่วงนี้เลยมาดูกันถึงเรื่องไพ่นะคะ สำหรับไพ่เนี่ยพูดบอกว่านะ The Sun หัวกลับนะคะมันมีเรื่องที่เราอาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยโอเคนิดนึงจากบริวารที่ดื้อๆแต่คุณรู้ไหมคะว่าบริวารที่ดื้อๆเนี่ยนะบริวารที่ดื้อๆเด็กๆที่ดื้อๆเนี่ยบางทีเขาทำคุณให้กับเรานะ นี่10เหรียญ10เหรียญนะคะ คือเยอะมากบางทีคุณได้เงินจากมรดก ได้เงินจากบริวารในที่ดื้อๆไม่ค่อยฟังเราเนี่ยแหละ เนี่ยได้เงินจากบริวารที่ดื้อๆที่ไม่ค่อยฟังเราเนี่ยแหละแต่เขาช่วยการทำงานนะเขาช่วยดีลงานช่วยแบบในเรื่องธุรกิจหรือต่อยอดให้คำปรึกษาจนมันมีเงินเข้ามานะเงินจากต่างประเทศก็เยอะมากๆเลยนะคะจากการทำธุรกิจนะหรือทำในองค์กรต่างประเทศก็จะได้เงินแบบก้อนเข้ามาอย่างที่บอกไปว่าในบางคนอาจจะได้เงินมรดกเพราะว่าจะมีนะคะบางราศีเนี่ยที่ดาวศุกร์มาจากเรือนมรณะ นะซึ่งก็อาจจะทำให้คุณได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่และได้รับมรดกได้เหมือนกันนะคะเพราะว่า10เหรียญเนี่ยมันแปลได้หลายอย่างเงินก้อนโชคลาภจากเลขที่บ้านเงินมรดกก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะได้พักผ่อนแล้วก็ใช้เงิน <laughs> เป็นจำนวนมากๆอยู่นะ นะคะ ใครที่มีบริวารบริวารก็ใช้เงินเก่ง แต่เงินก็เข้ามาหาเราแบบเยอะแยะมากมาย หลุดพ้นจากความจน ส้มบอกได้เลย นะคะ อันนี้คือ5เหรียญหัวกลับ นะ มันฟื้นตัว หลุดพ้นจากความรู้สึกว่าโอ๊ยต้องแบกอะไรไว้คนเดียวนะ แต่ก็จะมีคนมาช่วยแหละ อุปถัมภ์ ค้ำชู สเตรนช่วยให้คำปรึกษา นะมีแน่นอนเลยค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหญิงและชายนะคะ ที่เข้ามานะ สิ่งที่คุณต้องระวังอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับคนรอบตัว โดยเฉพาะ อันนี้คือ10ถ้วยหัวกลับ บางทีเนี่ยมีปัญหากับในเรื่องความรักเพราะคน วงศาคณาญาติ อันนี้ต้องระวังเรื่องจุกจิกใจ อย่าเพิ่งยอมแพ้ไปก่อนมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เข้ามาในช่วงนี้ แต่สิ่งที่ดีๆมันมีเยอะกว่า โฟกัสเรื่องการก่อร่างสร้างตัวนะ แล้วก็ ด้วยความที่ดาวศุกร์อาจจะมาจากในเรือนวินาศของในบางราศีส้มให้เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ต้องไปยุ่งมาก ถ้าเขามายุ่งกับเราเราก็แบบ ให้เขามาหาตัวเราไม่ได้ <laughs> ทำยังไงก็ได้ที่เก็บเนื้อเก็บตัวไปก่อน ไม่ต้องมีปัญหาด้วย จะช่วยได้ประมาณนี้เลยนะคะ อย่าไปมีปากเสียงด้วยเงียบไว้ มีอะไรก็เก็บไว้ก่อนแล้วคุยกันในระหว่างคนรักคู่รักเราเนาะปรึกษากัน อย่าเอาไฟนอกเข้ามาจนทำให้เราแบบ อารมณ์ไม่ดีใส่กันนะ เราต้องรู้ว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดจากภายนอกนะประมาณนี้นะคะ มันจะทำให้เรายังอยู่ด้วยกันได้นะ มาดูที่โชคลาภนะคะ โชคลาภของ5ราศีคน5ราศีโชคลาภผู้อุปถัมภ์ นะมาจากไหนกันบ้างนะคะ ในช่วง1เดือนนับจากนี้นะ ดาวศุกร์จะนำพาโชคลาภจากไหนมาบ้างนะคะ มาจากผู้หญิงชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันที่รวยมากแล้วก็อาจจะมีที่ดินเป็นของตัวเอง มาจากเลขที่คุณคิดว่าไม่น่าจะใช่ นะ มาจากเลขที่คุณอาจจะไม่ค่อยชอบ แต่นั่นแหละคือใช่นะ Four of Cup มาจากผู้หญิงชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ The Chariot ทะเบียนรถคุณแน่นอน ทะเบียนรถมาจากทะเบียนรถนะคะ โชคลาภมาจากยวดยานพาหนะทะเบียนรถคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาว5ราศีขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้า ขอให้คุณ มีความร่ำรวย ขอให้เสน่ห์นำพาความร่ำรวยและสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของคุณนะคะนะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ